ใครจะไปคิดนะคะว่าปลูกผมเนี่ยลดอายุได้เยอะเลย เรามาดูเคสนี้กันนะคะคนไข้ท่านเนี้ยอายุประมาณ ห้าสิบค่ะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขามีอายุมากกว่า ห้าสิบซะอีก เพราะว่าผมเขาบางลง แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีคนทักมากขึ้นค่ะ ว่าเวลาผ่านไปทำไมดูผมบางลง ผมบางลงแล้วดูอายุมากขึ้น ก็เลยมาปรึกษากับหมอค่ะว่าจะดูแลเรื่องผมยังไงดี เพื่อให้ตัวเองกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งคนไข้ท่านนี้นะคะมีปัญหาสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือบริเวณด้านหน้าที่เว้าลึกขึ้นเป็นรูปตัว เอ็ม นะคะ และบริเวณที่สองก็คือบริเวณตรงกลางที่เริ่มบางขึ้นค่ะ ซึ่งสองส่วนนี้พอมีปัญหาพร้อมกันก็เลยทำให้รู้สึกว่าทั้งศีรษะเนี่ยผมดูบางลงทั่วๆค่ะ แต่หมอตรวจผมแล้วโชคดีมากเลย มีผมข้างหลังค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ก็เลยได้มีการคุยกันว่าเราจะปลูกผมเพื่อทำให้ดูเด็กลง ดูอายุลดลงนะคะ ซึ่งเคสเนี่ยพอหลังปลูกผมผ่านไปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ จะสังเกตว่าอายุลดลงเยอะมากเลยนะคะ ดูเด็กลงประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็เวลาไปไหนคนก็ทักขึ้นว่าไปทำอะไรมาทำไมดูหน้าเด็กลง เคสนี้ก็มั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังปลูกผมก็แทบไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ แค่มีการใช้ยาร่วมด้วย เมนเทนเรื่องผมร่วมด้วยที่ทำให้ผมที่มีบริเวณอื่นๆที่ไม่ได้ปลูกผมเนี่ยเส้นใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเคสแบบนี้นะคะ ก็เป็นเคสหนึ่งที่เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอายุแล้วไม่มั่นใจ แล้วอยากให้ดูเด็กลง ก็สามารถแก้ด้วยการปลูกผมได้ค่ะ